เขายิงนี่วิ่งสวนกันพี่น้องเชื่อไหมครับเห็นท่านประธานตัวดำๆอย่างนี้นะครับ เห็นท่านตัวดำๆอย่างนี้เวลาวิ่งเนี่ยตาท่านขาวมาก แต่ต้องชื่นชมในความกล้าหาญของท่าน ที่ท่านเอาตัว ชื่นชมครับ
ก
ชื่นชมครับ
ว่าตาดำจะกลับมาหลายวันเลย
แล้วที่รอดมาได้เพราะอะไร ตอนเขากวาดล้าง ไปอยู่โรงแรมรัตนโกสินทร์แล้วไปเอาเสื้อกาวหมอที่ไหนไม่รู้มาใส่ โชคดีที่เขาไม่สงสัยว่ามีหมอตัวดำขนาดนี้เลยเหรอ นี่รอดมาได้ครับ ผมก็ไปชุมนุมต่อที่รามคำแหงเพราะอะไรเพราะมีการซักซ้อมอย่างดีทำให้รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้มาเห็นฟีดใน AI ไหมครับ หอยแครงหอยแมง